พี่น้องมีเสียงกระซิบมาว่าแม่ใหญ่ปูนาเจ้าคือบ่ค่อยเป็นแหละนำคนไทยนำกันว่าซั่น อยู่ต่างประเทศต่างคนต่างอยู่น่ะดีแล้วสุขภาพจิตดี ถ้าไปเล่นนำกันไปคบคนไทยหลายก็เว้าแต่พื้นกัน สุขภาพเสีย จิตตก เจ้าคืออยู่แต่กับผัวแต่ว่าซ่านเอ้า สิบ่ให้ข่อยอยู่กับผัวจะได้ค่ะว่าซั่นข่อยมาสิมาแต่งงานคันข่อยบ่อยากอยู่กับผัวข่อยมาสิแต่งงานเฮ็ดอิหยังข่อยก็ไปอยู่กับหมู่ซั่นตัว เฒ่ามาแล้วหมู่ก็สิน้อยลง สิอยากอยู่แต่บ้าน บ่อยากไปคบหมู่คบฝูงเพราะว่าไปคบหมู่คบฝูงหลายก็ปวดหัวเว้าแต่พื้นกัน โอ้ยอยู่กับบ้านข่อยมีความสุขก็ดออยู่บ้านข่อยบ่อึดเวียกเบิดงานสิเฮ็ดโอ้ยเดี๋ยวสิเฮ็ดข้าวให้ผัวกินเดี๋ยวสิทำความสะอาดเดี๋ยวสิล้าง